สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn และคุณครูนาเดียนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยระดับชั้นป.2 เหมือนเดิมค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องอักษรนำไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับแบบฝึกหัดเรื่องอักษรนำนี้นะคะ ถือว่านักเรียนได้ฝึกปรือฝีมือเรื่อง คำอักษรนำกันมาเยอะมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองทำพร้อมๆกันค่ะ เรียนหนักแล้วเราก็ต้องมาผ่อนคลายด้วยการทำแบบฝึกหัดนะดีไหมเรียนมาเยอะๆแล้วเครียดใช่ไหมคะก็มาผ่อนคลายด้วยการทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดแรกเขาบอกว่าเติมพยัญชนะลงในช่องว่างนะคะให้เป็นคำอักษรนำอย่าไปเติมเป็นคำอื่นนะ มาดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะถ้านักเรียนเปิดมาในแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะหน้านี้ก็จะอยู่ในเป็นหน้าเดียวกันกับหน้าถัดไปนะคะแต่คุณครูแบ่งมาขยายให้นักเรียนเนี่ยเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นในสไลด์ของคุณครูค่ะ เติมพยัญชนะลงในช่องว่างให้เป็นคำอักษรนำอันที่1คำแรกด้านบนสุด มียากได้เขียนอยู่ว่ายากได้จะเติมให้เป็นอักษรนำจะเติมเป็นคำว่าอะไรดีคะ ได้เลยอยากได้เติมออ่างลงไปค่ะ อยากได้ อีกอันหนึ่งยู่บ้านถ้าอยากจะเติมให้เป็นคำอักษรนำต้องเติมว่า อยู่บ้านถูกต้องอยอูยูไม่เอกอยู่บออานอบานไม่โทบ้านอันนั้นก็อยอากออยากดอไอใดไม่โทได้อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ โอ้จะเติมคำว่าอะไรดีนะ ให้มันเป็นอักษรนำอะ ลงท้ายด้วยวอแหวนสระอา คุณครูลองเติมตัวนี้ก็แล้วกันอักษรสูงคำนี้ ทำให้คำนี้เป็นคำว่าผวา พอเวลาอ่านนะผออะผะหอวออาหวาเหมือนมีหอหีบแอบนำอยู่ตรงนี้นิดๆนะคะอ่านว่าผวาเป็นอักษรนำ ผ่านอยู่แล้วแหละ ต่อมาขุดอะไรดีคะเมื่อกี้นี้ ขออุดอขุด ขุดลุมจะต้องเติมอะไรให้เป็นอักษรนำ ใช่แล้วค่ะหอหีบเก่งมากกลายเป็นขุดหลุมนะคะต่อมาคุณครูมีคำถัดไปคำว่านามค่ะที่ยังเหลืออยู่ไม่ได้เติมนะจะเติมอะไรดีนะ บางคนบอกว่าคุณครูคะหนูขอเติมหอหีบค่ะ หอหีบจะเป็นคำว่าหอนออามอหนามค่ะคุณครูให้ค่ะหนามแหลมๆของพวกดอกไม้อย่างนี้ใช่ไหมคะได้นะคะหรือว่าลวดหนามที่เป็นแหลมคมแบบนี้ก็ได้บางคนบอกว่าคุณครูครับผมขอเติมสอเสือได้ไหมครับโอ้โห ก็ได้ค่ะเพราะเติมสอเสือแล้วก็จะอ่านว่าสนามได้เหมือนกันนะคะสออะสะหอนออามอหนามโอ้เก่งจังเลยนะเด็กๆถัดมาค่ะ มีคำว่า ลายอยากจะเติมให้เป็น อักษรนำจะเติมอะไรดีถ้าเอาง่ายๆนะคะคุณครูหนูจะเติมหอหีบลงไปเลยค่ะเติมได้เลยค่ะหอลออายอหลายค่ะ แต่บางคนบอกโอ้โหผมเก่งกว่านั้นนี่คุณครูผมขอเติมสอเสือลงไปค่ะเติมสอเสือลงไปก็ได้กลายเป็นคำว่าสลายนะคะสออะสะหอลออายอหลายสลายแบบนี้ก็ได้ยังเป็นคำอักษรนำอยู่นะถัดมาคุณครูมีคำว่านมค่ะนักเรียนจะเติมคำว่าอะไรให้เป็นคำอักษรนำดีคะ บางคนเห็นปุ๊บรู้เลยคำนี้ ขอไข่ไงคะครูจะได้เป็นคำว่าขนมค่ะผมชอบกินค่ะ คุณครูคะหนูเติมตัวอื่นได้ไหมคะคิดได้อีกก็เติมได้อีกค่ะถ้าใครเจอสอเสือนะคะ หนูเคยดูละครจักรจักรวงวงค่ะคุณครูมีคำว่านางสนมสนมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาคำว่าย่างคุณครูจะเติมอะไรให้เป็นคำอักษรนำดีคะ เติมออ่างแล้วกันเนาะมันจะได้เป็นคำว่าอย่างค่ะอย่าอยู่อย่างอยากมาจะครบอยู่แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ จะเติมคำว่าอะไรดีบางคนเห็นบอกคุณครูคะหนูขอเติมสระแอได้ไหมคะ รอแอก็ได้ไหมไม่ได้มันไม่ใช่คำอักษรนำเลยคุณคำที่เป็นอักษรนำเด็กๆจะต้องเติม ตัวอะไรนะ มีลอลิงมีกอไก่ ให้เป็นคำที่มีความหมายด้วยนะ คุณครูเคยเห็นคำนี้ค่ะคำว่าตลกค่ะ ตลกค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะคำสุดท้ายด้านล่างนะคะมีคำว่ามีนักเรียนจะเติมให้กลายเป็น อักษรนำคือคำว่าอะไรคะ บางคนบอกหนูขอเติมง่ายๆเลยค่ะคุณครูอักษรนำของหนูหอหีบเห็นเห็นเลยค่ะครูหอมออีหมีแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนรู้จัก คำอักษรนำแล้วเติมคำได้ถูกต้องแล้วค่ะมาดูแบบฝึกหัดถัดไปแบบฝึกหัดถัดไปเขาบอกว่า เขียนคำจากภาพที่กำหนดแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคำแรกภาพที่น้องนักเรียนเห็นก็คือ หอ มอ อัว กอหมวกใครที่ยังเผลอสะกดว่า หอมวกหมวกเนี่ยก็พยายามนะคะฝึกใส่สระให้ถูกต้องเพราะว่าสระอัวคำว่าหมวกก็คือสระอัวนั่นเองเนาะหอมออัวกอหมวกค่ะคำนี้นักเรียนว่าเป็นคำควบกล้ำหรือเป็นคำที่มีอักษรนำ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถ้ารู้แล้วก็ติ๊กถูกลงไปเลย คำที่มีอักษรนำค่ะหอหีบเห็นเห็นเลยนะ ถัดมาค่ะภาพที่นักเรียนเห็นเป็นผลไม้สีเหลือง คำว่ากล้วยกอ อัวยอกลวยไม่โทกล้วยกลออัวยอกลวยไม่โทกล้วยกล้วยนี้จะเป็นคำควบกล้ำหรือเป็นคำอักษรนำ ใช่แล้วค่ะเป็นคำควบกล้ำนะคะข้อที่1หมวกนะเป็นคำอักษรนำข้อที่2กล้วยนะเป็นคำควบกล้ำค่ะเรามาดูข้อถัดไปค่ะข้อที่3นะกระโปรงกรอะ กระ เวลาอ่านสะกดก็อ่านว่ากรอะกระ โอปรงอโปรงก็เวลาอ่านสะกดก็อ่านว่าปร ปรแบบนี้นะคะปรสระโองอโปรงกรอะกะปรโองอโปรงกระโปรงเป็นคำควบกล้ำเก่งมาก ถัดมาภาพนี้ค่ะเห็นเลยอุ๊ยอยากได้จังเลย นี่ก็คือ แหวนเนาะ แหวนค่ะใส่ที่นิ้วของเรานี่แหละนะคะแหวนเป็นคำควบกล้ำหรือเป็นคำอักษรนำคะนักเรียน ถูกต้องค่ะเห็นหอหีบนำแบบนี้ค่ะเป็นอักษรนำแน่เลยนะคะ นักเรียนนี่เก่งขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะเนี่ยคุณครูภูมิใจจริงๆเลย แบบฝึกหัดถัดไปค่ะวงกลมล้อมรอบคำที่เป็นอักษรนำแล้วนำมาคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดแน่นอนนะคะคุณครูจะช่วยนักเรียนนะคะวงกลมคำที่เป็นอักษรนำทำด้วยกันแต่พอนักเรียนนำไปคัดเป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดนักเรียนต้องทำด้วยตัวเองนะคะคุณครูขอลายมือแบบสวยๆเลยนะอ่ะมาดูกันนะคะคำแรกคำว่าอยากทำอันนี้เป็นอักษรนำไหมคะ เป็นนะอย่าอยู่อย่างอยากเป็นอักษรนำไงจำได้ใช่ไหมคะคำที่สองหยิบจับเป็นอักษรนำไหมคะ เป็นนะเห็นหอหีบชัดๆแบบนี้ อักษรนำแน่ๆเลย คำที่สามค่ะถัดมา องุ่น อ่านพยัญชนะแรกเป็นเสียงอะพยางค์ที่สองมีหอนำแอบอยู่เวลาสะกดคำออะอะหองออุนองุนไม่เอกงุ่นองุ่น เป็นอักษรนำแน่เลยค่ะ ต่อมาค่ะข้างหน้ามีเสียงอะเหมือนกัน สะข้างหลังบออูบูไม่เอกบูไม่มีอะไรนำนะไม่มีหอนำนะอ่านตรงตัวเลยไม่ได้ตามตัวหน้านะสบู่ก็เลย เป็นอักษรนำไหมคะ ไม่เป็นค่ะ ต่อมา ปลัด ปออะปะหอลออะดอหลัดปะหลัดแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอักษรนำนะคะดูคำถัดไปค่ะบรรทัดที่2ค่ะ สนออ่านว่าสนองเนาะสอะสะหอนองอหนองสนองคำนี้ก็ต้องเป็นอักษรนำแน่นอนเช่นกันวงกลมล้อมรอบคำที่เป็นอักษรนำเอาไว้แล้วนะคะถัดมาค่ะคำว่าฉลาดชออะฉะหอรออาดอราด อันเนี้ยคำอักษรนำแน่ๆเลยต่อมาหอนออาวอหนาวอันนี้เห็นหอหีบเลยค่ะแน่นอนคำอักษรนำอุ้ยเราวงเยอะนะเนี่ย ต่อมาค่ะคำว่ายออากอยากยอเอะนอเย็นไม่มีอักษรนำค่ะไม่ต้องวงนะคะไม่ใช่คำอักษรนำอยอางอยางไม่เอกอย่างดออีดีอย่างดีอย่าอยู่อย่างอยากคำนี้เป็นอักษรนำค่ะแบบอนำยอนะคะ ถัดมาอ่อนน้อมออนออนไม่เอกอ่อนนอมนไม่โทน้อมไม่ใช่ค่ะ นิ่งนอนนออีงอนิ่งไม่เอกนิ่งนอนอนอนไม่ใช่อักษรนำค่ะไม่ต้องวงนะคะถัดมาค่ะคำนี้อ่านว่าเผชิญค่ะเอ๊ะจะใช่อักษรนำหรือเปล่านะพออะผะชอเอนอเชิญคำนี้ไม่ใช่อักษรนำนะคะถัดมาสุดท้ายค่ะวองอวองไม่เอกว่องวอไอไวว่องไวคำนี้ก็ไม่ใช่อักษรนำค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองดูคำนี้ค่ะ คำว่าสบู่นะคะขออนุญาตนะคะสบู่ กับคำว่าเผชิญเนี่ยนะคะครูเอามาเขียนตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ย เสมือนว่าเหมือนว่าคล้ายว่าจะเป็นอักษรนำเพราะอ่านอะกึ่งเสียงข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าข้างหลังในเวลาอ่านนะคะไม่ได้ใช้หอหีบมาช่วยเลยไม่มีอักษรนำตัวใดๆมาช่วยเลยเป็นคำของเขาเองค่ะบออูบูไม่เอกก็อ่านบูเลยนะคะอย่างคำนี้ผออาผะก็จริงชอเอ ยอเชิญอ่านว่าเชิญอยู่แล้วเวลาเราอ่านว่าเผชิญก็ไม่ใช่อักษรนำแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งสบู่แล้วก็เผชิญก็ไม่ใช่อักษรนำเด็กๆอย่าโดนหลอกนะคะไม่ใช่ว่ามีเสียงอะข้างหน้าเมื่อไหร่เป็นอักษรนำหมดไม่ใช่อย่างนั้นต้องดูด้วยว่ามีหอหีบมาช่วยเราผันหรือเปล่านะหลบซ่อนอยู่หรือเปล่าเอาละค่ะเอาคำดังต่อไปนี้ค่ะคำว่าอยากทำหยิบจับองุ่นปลัดสนองฉลาดหนาวอย่างดี นำไปเขียนในหน้าถัดไปเลย ไปเขียนในสมุดก็ได้นะคะเก็บไว้นะคะเป็นการคัดลายมือให้เรียบร้อยถัดมาค่ะเลือกคำที่มีอักษรนำ มาเติมในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะคำทั้งหมดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นี้นะคะคือคำที่มีอักษรนำทั้งนั้นเลยเป็นทั้งคำที่มีอักษรนำแบบเห็นๆแล้วก็มีคำที่มีอักษรนำแบบหลบซ่อนอยู่หลังพยางค์แรกที่ออกเสียงอะด้วยนะเช่น คำอ่านพร้อมๆกันนะคะหอนออามอหนาม หอลออะบอหลับ หอเอนอโอกอนกหอวออีดอหวีดนกหวีด อยอูยูไม่เอกยู ทออะทะหอนอโอนอหนนถนน หอลอเอือมอเหลือมตออะตะหอลออาดอลาดตลาด ผออาผาไม่โทผ้าหอมอไอไหม หองอเอาเหงา หอลอแอมอแหลมกออุกุหอลออาบอหลาบเนี่ยค่ะเขียนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่านเป็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเขียนลงไปในประโยคให้ถูกต้องด้วย ฉันไปดูงูข้อที่1นะคะฉันไปดูงู งูอะไรคะนักเรียนนักเรียนเคยเห็นคันงูนี้ไหมบางคนบอกหนูรู้จักค่ะครูงูเหลือมค่ะครูพี่เหลือมนะ งูเหลือมเป็นชื่อพันธุ์งูนะคะงูเหลือมงูหลามอย่างเงี้ยนะคะตัวใหญ่มากนะคะในสวนสัตว์บางคนให้เด็กๆหรือว่าผู้ปกครองเอามาพาดคอนะคะโชว์ได้ ข้อที่2ตำรวจจราจรเป่าอะไร จะเป่าน้ำเหรอ ไม่น่าจะใช่เป่าอะไรคะตำรวจจราจรปิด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 เป่านกหวีดค่ะ นโอกนกหอวอีดอหวีดนกหวีด เก่งมากนะคะ ใช้ไปแล้ว2คำนะคะเหลือมกับนกหวีดเหลือคำที่เหลือค่ะคุณครูสวมชุดคุณครูจะสวมชุดอะไรนะดูแล้วอะไรที่จะเป็นเอามาทำชุดได้นักเรียน กุหลาบเหรอไม่ใช่คุณครูสวมชุด ผ้าไหมใช่แล้วค่ะเอามาตัดได้นะตัดผ้าได้เอาเขียนเลยเอามาตัดชุดได้พูดผิดผ้าไหมเอามาตัดชุดได้นะคะคุณครูสวมชุดผ้าไหม อันนี้ไม่ใช่คำถามนะคะผ้าไหมนี่เป็นผ้าชนิดหนึ่งนะคะ ทอจากใยของตัวไหมนะคะถัดมาข้อที่4น้องรู้สึกยังไงอันนี้ใช้แล้วผ้าไหมคุณครูตัดทิ้งนะน้องรู้สึกยังไงคะ อะไรที่เป็นความรู้สึก น้องรู้สึกหลับไม่ได้หลับมันเป็นกริยาความรู้สึกถ้าน้องรู้สึกหลับก็เพราะว่าน้องรู้ไม่มีน้องรู้สึกหลับน้องหลับเพราะว่าน้องรู้สึกง่วงนะคะแต่ถ้าอันนี้น้องรู้สึกน้องก็ต้องรู้สึก เหงาค่ะ อยู่คนเดียวหรือว่าพี่แอบไปเล่นที่อื่นนะคะไม่ยอมมาเล่นกับน้องแบบนี้ ข้อที่5ค่ะพ่อนอนอะไรคะ พ่อนอนหลับค่ะเอาละค่ะพ่อนอนหลับ นะคะ เก่งมากเด็กๆเหลือแค่คำว่าน้ำอยู่ถนนตลาดแหลมกุหลาบเด็กๆจะไปใส่ได้ถูกต้องไหมนะคะ รถวิ่งบนแน่นอนรถก็ต้องวิ่งบนถนนนะคะ บ้านของนิดตึ๊ดใกล้ตึ๊ดบ้านของนิดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ที่ไหนคะ บ้านของนิดอยู่ใกล้เหลือหนามตลาดแหลมกุหลาบแน่นอนเป็นสถานที่นะคะ บ้านของนิดอยู่ใกล้ตลาดค่ะ ที่เหลือ3อันเรามาใส่ในข้อ8ให้หมดเลยดอกอะไรมีอะไรอะไร ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดให้ใส่3ข้อเลยดอกกุหลาบนะคะกุหลาบ เก่งมากเด็กๆมีอะไรคะมีแหลมหนามหรือมีหนามแหลม เอาให้ได้ใจความสมบูรณ์ครบถ้วนมีเดี๋ยวคุณครูไปเขียนมีหนามแหลม หลามแหนมอะไรของครูนะมีหนามหอนอ หอนออามอหนาม สระแอหอลอแอมอแหลมมีหนามแหลมแบบนี้ค่ะ นะคะ เอาละค่ะแบบฝึกหัดนี้เสร็จไปแล้วนะคะให้เราลองมาเขียนสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ดูค่ะมีทั้งคำที่เป็นคำ ควบกล้ำนะคะมีทั้งที่เป็นคำอักษรนำดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะคะพยัญชนะต้นคำแรกค่ะพลอยพยัญชนะต้นก็คือ พอพานกับลอลิง สระ อ ตัวสะกด แม่เกยยอยักษ์ค่ะวรรณยุกต์ไม่มีสะกดว่าพอลอ อยอ พลอย อ่านว่า พลอย คำต่อไปค่ะคำว่าควันพยัญชนะต้นคอวอ สระ อะตัวสะกดนอวรรณยุกต์ไม่มีเวลาอ่านก็คอ วอ อะ นอ ควัน อ่านว่า ควันแบบนี้ค่ะไม่ยากเนาะนักเรียนสะกดไปด้วยเขียนไปด้วยก็จะทำให้เราสะกดเก่งยิ่งขึ้นค่ะลองไปฝึกฝนดูนะคะกับคำอื่นๆด้วยนะคะคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะให้กากบาททับคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เราลองมาดูกันนะคะข้อที่1ถึง2ข้อใดเป็นคำควบกล้ำนะข้อใดเป็นคำควบกล้ำอันนี้วัดความรู้ระหว่างเรื่องคำควบกล้ำกับอักษรนำนะคะว่านักเรียนจะจำได้อยู่หรือเปล่าแยกได้ถูกไหมนะข้อใดเป็นคำควบกล้ำระหว่างข้อที่1ช้อยกอไก่ กอไก่เหลือ ขอไข่ตะลิ่ง คอควายขวา เรามองไปแล้วเนี่ยเราเห็นเหลือเรารู้แล้วว่าเป็นอักษรนำตะลิ่งเนี่ยเป็นอักษรนำเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขวาถูกต้องค่ะ ถัดมาข้อที่2ข้อกอไก่แผล ข้อขอไข่อร่อย ข้อคอควายหลับ อะไรเป็นคำควบกล้ำคะ ผอลอแอ อ่านว่าพลอแอแผลถูกต้อง แต่ถ้าอร่อยมันออะอะใช่ไหมแยกกันแล้วก็หอรออยอร่อยไม่อร่อยอันนี้อร่อยกับหลับเป็นอักษรนำ ถัดมาข้อ3 4เขาถามว่าข้อใดเป็นคำที่มีอักษรนำล่ะคราวนี้ให้หาอักษรนำแล้วนะ เมื่อกี้เราต้องแยกประสาทนิดหนึ่งอ้าวหาอักษรนำมีคำว่ากอไก่ข้อ3นะคะกอไก่ตราขอไข่ตลก คอควายครก อ่านแยกกันมีหอหีบนำอยู่ก็ต้องเป็นตลกถูกต้องค่ะ ตามมาด้วยข้อที่4ข้อใดเป็นอักษรนำกอไก่ผลิตขอไข่ขาดคลาด แล้วก็คอควายเผลอ ไม่ใครไม่อ่านขลาดเผลอไม่เอานะอ่านว่าผลิตขลาดเผลอเพราะฉะนั้นอักษรนำก็คือ ผลิตค่ะเก่งมากถูกต้องเลย ต่อไปนะคะข้อ 5 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำทั้งหมดนะคะ ทั้งสองคำที่อยู่ในตัวเลือกนะคะต้องไม่ใช่คำควบกล้ำทั้งหมด ไม้กวาดอันนี้เป็นคำควบกล้ำควบแท้ด้วยนะคะของขวัญเป็นคำควบกล้ำขวัญควบแท้ด้วยหาดทรายทรายนี่ควบเหมือนกันแต่ว่าควบไม่แท้นะคะบาดแผลคำควบกล้ำและเป็นคำควบกล้ำแท้ด้วย ส่วนตลับอ่านแยกกันเหมือนมีหอหีบนำอยู่อันนี้เนี่ยเป็นอักษรนำนะคะส่วนคำว่าต้นไทรค่ะต้นไทรในช้อยคอควายนะคะ เป็นควบไม่แท้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อใดที่ไม่ใช่คำควบกล้ำทั้งหมดก็ต้องตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะมาดูค่ะในช่องสี่เหลี่ยมนะคะก่อนหน้าคำว่าลออายอนลายเนี่ยนะคะควรจะเติมพยางค์ใดควรจะเติมพยัญชนะตัวใดนะคะจึงจะเป็นคำที่มีเป็นคำที่เป็นอักษรนำ ถ้าคุณครูเติมพอพานตามช้อยกอไก่ก็จะเป็นคำว่าพลายนะเป็นอักษรควบ ถ้าคุณครูเติม ขอไข่เข้าไปสอสือก็จะอ่านว่าสลายค่ะเป็นอักษรนำได้นะคะเช็คอีกข้อหนึ่งค่ะถ้าคุณครูเติมคำว่ากอไก่ในเติมตัวกอไก่ในช้อยคอควายเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นคำว่ากลายเป็นอักษรควบเช่นกันเพราะฉะนั้นตอบ สอเสือค่ะเติมเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นสลายอักษรนำได้ค่ะ ข้อที่ 7 ข้อใดเป็นอักษรควบทั้งหมดค่ะลองดูเลยนะคะช้อยกอไก่ เปลี่ยนแปลงนะอักษรควบทั้งสอง กรอบ อร่อยนี่เป็นอักษรนำแยกกัน ชะลอนี่ไม่ใช่อักษรอะไรเลยนะคะแล้วก็ปลอม เป็นอักษรควบเพราะฉะนั้นเป็นควบแท้ทั้งหมดคือเป็นควบแท้ทั้งข้อเลยก็คือช้อยตัวเลือกกอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 นะคะข้อใดเป็นคำควบไม่แท้ทั้งหมดควบไม่แท้คือมา2ตัวอ่านแค่ตัวเดียวกับมา2ตัวไม่อ่านเลยสักตัวค่ะคลาดสร้อยอันนี้คลาดนี่ควบแท้ช้อยกอไก่ไม่ใช่นะคะถัดมาค่ะข้อช้อยขอไข่ปลากับเศร้าปลานี่ควบแท้นะคะเศร้านี่ไม่แท้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราลองมาดูข้อคอควายกันน่าสนใจที่สุดแล้วอันนี้ทรายทอรอไม่ออกเสียงเลยออกเสียงเป็นซอ จริงไม่ออกเสียงรอเรือค่ะอ่านแค่เสียงจอจานเพราะฉะนั้นสองคำนี้ควบไม่แท้แน่นอน และสุดท้ายค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียนถ้านักเรียนเห็น พยัญชนะต้นตออาตะ พยัญชนะนำนะคะตัวนำตามมาด้วยตัวตามหอรออดอหลอดตลอดตอบข้อ ขอไข่ค่ะ เก่งมากนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนลองคิดวิเคราะห์ข้อสอบไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะคะตัวเลือกเราไม่มากมีประมาณ 3-4 ตัวเลือกเราก็ค่อยๆคิดพิจารณาไปเด็กๆก็มีโอกาสทำได้ถูกหมดไม่ยากเลยนะ เอาละค่ะเราลองมาดูแนวข้อสอบเน้นการคิดที่เราเรียกว่าแนวข้อสอบ NT กันนะคะเขาบอกว่าป้าสมรนะคะมีอาชีพขายขนมขนมที่ป้าสมรขายเนี่ยมีหลายอย่างเช่นทองหยิบฝอยทองสังขยาเป็นต้นซึ่งขนมทุกอย่างมีรสอร่อยมากจากข้อความนี้มีคำที่เป็นอักษรนำกี่คำนะคะอ่านเรื่องจนจบแล้วก็ต้องมาพิจารณาดูนะคะว่ามีคำอักษรนำกี่คำเดี๋ยวเรามาลองขีดกันดูเลยนะ ชื่อป้าเขาชื่อป้าสมรสออัสสะหอมอนหมอนค่ะเพราะฉะนั้นชื่อป้าใช่แน่นอน มีอาชีพขายขนมขออักขะหอนอโอมอนม คำซ้ำเราไม่เอานะคะลองยังไม่เอาดูก่อนนะ ขนมที่ป้าสมรขายมีหลายอย่างหอลออายอ หลาย อยอางอยางไม้เอกอย่างเช่น ทองหยิบหอบออิ หอยออีบอหยิบอันนี้เห็นเลยนะคะว่าเป็นหอหีบนำนะคะฝอยทองอันนี้ไม่มีสังขยาขอยออาขยาค่ะ ซึ่งขนมทุกอย่างนั้นมีรสอร่อยมากนะคะ ออะอะหอรออยอร่อยไม่เอกร่อยแล้วลองนับคำที่ไม่ซ้ำก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7คุณครูนับได้7คำ ที่ไม่ซ้ำนะ แต่ถ้าสมมุตินับคำที่ซ้ำด้วยค่ะ ตึงตึง ตึง ตึง ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะว่าเขาต้องการคำซ้ำหรือไม่นะคะให้เราลองดูซิว่าถ้าเราขีดทั้งหมดที่มีจะมีข้อสอบตรงกับที่มีคำตอบของข้อสอบตรงกับเขาไหมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไม่ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้แล้วค่ะว่าเขาให้เอาคำที่ไม่ซ้ำจำนวนทั้งสิ้น7คำที่เราวงเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ตอบข้อขอควายค่ะ7คำที่ไม่ซ้ำจากข้อความนี้ที่เป็นอักษรนำค่ะ เอาละค่ะนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะสนุกนะคะกับการเรียนเรื่องอักษรนำนะคะแล้วก็คงจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องทำข้อสอบได้ถูกหมดเลยนะคะให้นักเรียนนะคะฝึกทบทวนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองจากการทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะพบกันใหม่คาบหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education